เอาหมูหยอง มานี่ก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมีเรื่องจะคุยด้วย
เรื่องอะไร
เออมานั่งคุยกันก่อน
อ่ะว่าไงว่าไง
มานั่งคุยกันก่อนนี่นั่งคุยกัน
โอ้ยหวัน
เอาเป็นไงไปอยู่กรุงเทพกิจการเป็นยังไงบ้างทุกวันนี้
ก็เรื่อยๆแหละ กำลังทำสาขาอีกสาขาหนึ่งอยู่
อีกสาขาหนึ่งด้วย
ใกล้เสร็จแล้ว
แสดงว่าตังค์เยอะนั่นเนี่ย
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปเที่ยวเด้อเที่ยว
ไปเที่ยวไปเที่ยวเล่น
เที่ยวมาไปเที่ยวเล่น
อืมกิจการนี้กำลังรุ่งเรืองเลยสาขาที่สาม
สาขาแรกยอดปีนี้ ยอดปีนี้มันตัดมันตัดเพราะว่าตอนนั้นที่ทำสกอร์มาทางเจ๊ทำมามันตัดสงกรานต์พอดีหยุดสงกรานต์เพราะสงกรานต์มันจะหยุดไหนืเราเราไม่ได้ตัดปีใหม่นะตัดสงกรานต์
อ ม สงกรานต์
ได้สาขาแรกมากำไร หักต้นทุนแล้วก็เหลืออยู่ราวๆประมาณ สามสิบกว่าล้าน สาขาเดียว ส่วนสาขาสองอุดรก็มาตัด
สามสิบ
มา
ปาดสามสิบล้าน
ขาดเลย ส่วนสาขาสองก็ตัดสงกรานต์เหมือนกันก็ได้มาประมาณ แต่มันยังสาขาใหม่เนาะมันเพิ่งจะเปิดได้มาสิบกว่าล้านประมาณสิบห้าล้าน
โอ้โห สิบห้าล้าน
ส่วนสาขาสามเนี่ยพอทำใหญ่สาขาสามทำใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ตั้งหวังไว้ว่าปีนึงกำไรสักสี่สิบห้าสิบล้านก็พอประมาณนี้
อู้
ประมาณนี้ ว่าร้านมันดังอ่ะคนมันเข้า
อืม
ร้านมันดังช่วงนี้เด็กวัยรุ่นชอบแต่งรถจวดจ้าดเขาเรียกว่าชุดจวดจ้าดเราทำชุดโปรให้แบบ ให้ลูกค้าเข้าถึงไงประมาณเนี้ย
เนี่ยเราอยาก จะ ขออะไรนายหน่อยสักเรื่องได้ไหม
ก็ได้มันได้หมดแล้วแล้วแต่เพื่อนเพื่อนพูดมาเลยเพื่อนมีอะไรก็พูดพูดมา
ให้ได้ใช่ไหม
โอ้โหสำหรับเพื่อนให้ได้มีอะไรให้ไม่ได้
นั่นแหละเราคบกันมาก็ถือว่านานแล้วนะก็เลยว่าเออแบบ ช่วงนี้เรามัน คล้ายๆว่าขัดสนอะไรประมาณเนี้ย
ก็เข้าใจช่วงนี้เพื่อนแม่งแบบ
เนี่ยเรา
ธุรกิจไม่ค่อยดีใช่ไหม
ใช่เราจะออกรถพ่วงพอดีตังค์มันไม่พอ
ธุรกิจนะ อืม
นั่นแหละ
จะออกรถพ่วง
ใช่จะพอให้ได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย
เราจะยืมว่าจะยืมตังค์ไปหมุนแล้วเหรอยังไง
อืมเอาเป็น เนี่ยน่ะเท่าไหร่อันนี้หนักกี่บาท
ทอง
ใช่ทองทอง
อันนี้ยี่สิบ ยี่สิบบาทเอาใส่เล่นๆนะไว้ใส่เล่นๆที่บ้านมีเยอะกว่านี้
มัน
แต่ไม่ค่อยได้ใส่ที่บ้านมีเส้นร้อยบาทก็มีนะแต่ไม่ได้ใส่
เส้นร้อยบาท อันนี้ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
มูลค่าเท่าไหร่
อยู่ประมาณล้านรวมพระรวมอะไรด้วย
ล้านหนึ่ง
อืม เจ็ดเจ็ดแปดแสนนะเกือบเกือบล้าน
โอ้เดี๋ยวดูในนี้ก่อนมันเท่าไหร่วะ ดาว วางดาว เออมันพอดีเลยอ่ะ มันอยู่ประมาณเก้าแสนเก้าแสนห้าเบ็ดเสร็จก็ค่าน้ำมงค่าน้ำมันก็ล้านหนึ่งพอดียืมก่อนพอดีเอาไปหมุนเนี่ยเอารถออกมาก่อนเพื่อจะได้วิ่งงานเนี่ยเพราะตอนนี้ใช่
อ๋อ
ยืมก่อนได้ไหมอ่ะ
ยืม
ใช่ยืมยืมทองก่อน เอานายนายบอกว่าจะให้เรา
ก็
เมื่อกี้ก็พูดว่าเออเดี๋ยว มีอะไรก็จะให้หมดอะไรก็ อะไรประมาณเนี้ย ไม่ขัดไม่ขัด
ถ้ายืมไปห้าบาท ห้าบาท
ไม่ได้มันมันมันไม่พอมันต้องล้าน เนี่ยในคอเนี่ยถอดมา ถอดมา จะถอดมาหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยถอดมา ก็ถอดมา เออไหนบอกว่าไม่ยาก ใจไหมล่ะรักกันไหมล่ะ เนี่ยน้องเขาก็นั่งรอเนี่ยดูดิ มาด้วยกันเนี่ยเขาก็นั่งรอเนี่ย ดูก็ทำหน้าสงสารน้องเขาหน่อย เนี่ยจะต้องไปทำธุระไปทำเอกสารเอกสารอีกเนี่ย
เมื่อไหร่คืน
เมื่อไหร่คืน น่าจะมีตอนไหนก็น่าจะตอนนั้นอ่ะ ก็ถ้ายังไม่มีก็ยังไม่คืนใจไหมล่ะ
หืม
ใจไหมว่าบอกว่าจะให้อ่ะ อย่าพูดแต่ปากอย่าพูดแต่ปาก คนเราอ่ะ อยู่ด้วยกันคบกันมา
มึงรู้รู้จักกูได้กี่วันเพื่อน
ก็เกือบปีแล้วอ่ะ
เกือบปีเนาะ
ใช่
ปียืมทองกูเกือบล้าน เอาไปเอาไปแล้วนะดาวรถ
ใช่ไปดาวน์รถตังค์ไม่พอ
คืนเมื่อไหร่
มีตอนไหนก็คืนตอนนั้นแหละ นะ
เปล่าลม มันหวน ลมหวน
ตกลงยังไงเอาจะจะได้รีบไปเนี่ยอีกอีกส่งเอกสารเนี่ย เนี่ย เนี่ยก็ส่งไลน์มา
ถือว่าเห็นเป็นแก่เพื่อนกันแล้วกันอ่ะจะให้ยืมเด้อเฝ้ามาคืนเด้อ
อืม โอเค
เอาไป สร้างอาชีพ
เอาเฮียครับท่องของพี่หนึ่งที่พี่หนึ่งว่าเฮียยืมเรามาเดี๋ยวครับที่ว่ามาถ่ายคลิปเนี่ยอยู่ที่ไสครับ
อ๋ออยู่ก็บักเนี่ยแหละ
เอาขอขอขอขึ้นก่อนครับ
ขอคืนยังไงบ้า
เฮ้ย
กูจะขอคืนยังไง
ของเขาไง
ของเขาได้ไงอันนี้อยู่กับคอกูแล้ว
เฮ้ยพี่หนึ่ง ของพี่อ่ะ
ไอ้บ้า
เขาไม่ยอมคืนที่พี่บอกให้ผมมาเอาทองไงพี่เฮียหยองบอกว่ายืมมาถ่ายคลิปอ่ะ
เออ
เอามาเม เอา เฮ้ยของลูกพี่ผม
จะเอาไปไหนอ่ะ
ของพี่หนึ่ง
ใส่เรียบร้อยแล้วจะเอาไปออกรถจะไปดาวรถ
เอาไม่ได้ ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ของพี่หนึ่งไง เอาขึ้นมา
เอาก็คุยกับหมูหยองแล้วเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ไม่ได้ เอาขึ้นมา เฮ้ย ของไม่ใช่ของเฮียของพี่หนึ่งเขา เออ ว่าถ่ายคลิปเล่นอะไรกันไม่รู้เรื่อง พี่
หมด
เบิดเลยกู
ความหวังนั่งน้ำตาลิน ข้าวปลา
เชฟเชฟ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ในช่องมอกระสินทินน้ำดำ มื้อนี้ผมมีโอกาสได้มาหาประธานห้างเพิ่นเปิดรีสอร์ทใหม่รีสอร์ทหาดทรายทองครับ ก็เลยเอาบักม่วงหน่วยใหญ่ๆมาฝากเรา สามลูกเอามาแต่กาฬสินธุ์เลย ป้าด บ่ธรรมดาเด้ ใหม่ๆครับยางนี่หน่วยบ่ทันได้ล้าง วัดใหม่ๆอยู่หน้ารีสอร์ท กาฬสินธุ์พี่กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
อันนี้เป็น
กำลังตรวจ สวัสดีครับพี่ประธานสวัสดีครับ
เอาน้องวัด
โอ้ยผมเดินทางมาจากกาฬสินธุ์เลยผมได้ข่าวว่าพี่เปิดรีสอร์ทใหม่หาดทรายทองที่บ้านแพง
อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม
นครพนมห้องสะอาดมากผมมานอนเมื่อคืนแต่ยังไม่ได้คุยกันเลย
โอ้เมื่อคืนนี้แขกเยอะไม่มีเวลา
ใช่ใช่ครับก็เลยมีละอ่ะเอาบักม่วงนี่ละมาฝากพี่
ครับผม ครับ
บักม่วงบักม่วงมวยบักไงเลย
มะม่วง
ใช่
โอ้โหไอ้มอสดูสิ มะม่วงร่วงเต็มบ้านกูแล้ว กูเบื่อมะม่วงแล้วเข้าใจไหมกูกินทุกวันเลยนี่นี่ นี่จะเอามึงประชดกูใช่ไหมนี่
บอสิประชดจังไหนเอามาฝาก
โอ้ย
โอ้ย หามเอ้ย อยู่หัวจะได้ยัง มีต้นบักม่วงอยู่เฮียนกับบ่บอก โอ้ เอ็ดหน้าตาเสยอยู่ เว้าคือ
เดี๋ยวทานห้าง เอาเลย โอ้ มันเลยนะครับ
ครับผม
อย่างนะจักบกจักบก
ได้หมดแล้ว แขกเหลือเยอะนะ ผมไม่ค่อยกินนะปกติผมจะกินช่วงมีงานมีบุญมีงานค่อยกินถ้าไม่มีงานไม่มีอะไรผมไม่กิน
ไปไหน
ข้างเราเพื่อนนะ
สุดยอดเลย
ตามสบายเลย
พอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยว ไหนน้อง บุ๊บเต็มเลย
ไอ้ตามไม่ยกไปสีขึ้นเลยวะ
เฮ้ยอยู่ตรงนั้นเลย
ไอ้พอดีเลยเฮ้ยเพื่อน อาจจะมาหนึ่งแดดแดดฮอตแดดฮอต
ไม่ผมจะขับรถกลับบ้าน
รถกลับบ้าน
ไม่จะขับรถกลับบ้านไง
ขับรถกลับบ้าน
ใช่ ขับรถกลับบ้านด้วยอะไรด้วย นี่ก็อยู่หน้าศาลเลยไม่กล้ากินเนาะเดี๋ยวไปเปิดซีกับเจ้าเจ้าเราสบาย ไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่เพราะวันดีต้องขับรถกลับบ้านด้วยสุรินทร์ไกลนะ
ค่อยกะขับรถกลับบ้าน
นี่เสียตี
ต้นกรอบภาษีไงที่ยังไม่ได้มันมันเอา